ในบ้านเราใช้เน็ตไม่ได้หรือว่า ใช้ได้ หรือว่ารอก่อน
อ่ะเฟิร์นไหว้อีกทีลูกอิงไหว้อีกทีแล้ว อิงมันโตเหมือนพ่อมันแม่
รู้ไหมแล้ว อย่าอย่าสู้ประโดดฉัน ตรงนั้นทุบหลังไม่ได้เลย อ่ะ อัดอะไรขยะตรงนี้ นู่นพ่อจะไปเปลี่ยนจากมุมนู้นบ้าง ไปถ่ายจากมุมนู้นบ้าง
โอ๊ย